มหาชนสังกัดขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีภายใต้การกำกับดูแลของท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ท่านก่อตั้งมาเมื่อปีเป็นพระราชกฤษฎีกาเมื่อปี 50 แล้วมาทำจริงจังเนี่ยที่เป็นมุ่งมั่นที่เดินทางไปชี้แจงภารกิจ แล้วก็ให้ประชาชนและหน่วยราชการต่างๆทั่วประเทศได้ทราบภายใต้การดำเนินงานของท่านประธานบอร์ดท่านพลเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านเป็นประธานกรรมการบอร์ดนะครับ ในภารกิจของบจธ.อย่างท่าน ผู้อำนวยการได้พูดไปสักครู่เนี่ยท่านศรีชาม่วงไข่ได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมและก็สิ่งที่ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นเกือบทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นต้นแบบที่ท่านปลายปีนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีจะไปเดินทางไปตรวจสอบไปดูแลนะครับบจธ.ก็คือหน้าที่ของพวกเราก็คือเหมือนกับเป็นสะพานบุญเป็นคนที่ช่วยเหลือคนที่ยากไร้คนที่ขาดไร้ที่ดินทำกินคนที่สูญสิทธิ์ที่ดินทำกินโดยการเอาไปจำนองกับ สถาบันการเงินบ้าง หนี้นอกระบบเราก็จะนำเข้ามาเป็นมา ซื้อคืนขึ้นมาเพื่อให้กับประชาชนคนที่ยากไร้ยากจนจริงๆและทำเกษตร อย่างเดียวเท่านั้นโดยเฉพาะยึดถือของพระราชบัญญัติ เกษตรพอเพียงนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9เรานะครับดังนั้นการเดินทางชี้แจงภารกิจและการประชาสัมพันธ์ของบจธ.นั้นก็ขอต้องฝากหน่วยงานท่านทุกท่านนะครับที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม หัวหน้าหน่วยราชการต่างๆประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ดำรงธรรมซึ่งจะเป็นที่ ตัวหลักในการที่จะรับเรื่องที่ร้องทุกข์ของประชาชนที่เขาเดือดร้อนจริงๆกลั่นกรองแต่ละท่านที่มีความเดือดร้อนที่ยากไร้ที่ อยากจะ มาติดต่อกับบจธ.เรานะครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานรัฐที่มีงบประมาณนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดรายละเอียดต่างๆขั้นตอนการร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือการยื่นรายละเอียดต่างๆจากดาวน์โหลดจากที่เราโชว์ในจอนะครับท่าน คงจะ ในอนาคตเราคงจะให้ประชาชนได้รับทราบภารกิจมากยิ่งขึ้นโดยการเดินไปพบปะกับประชาชนทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศตอนนี้ท่านประธานเราเนี่ยเดินพากันไปมาทั้งอีสานทั้งหมดเกือบ20กว่าจังหวัดไปหมดไปพบปะไปเจอไปไม่ใช่ไปเพียงแต่พูดหรือลงข่าวอย่างเดียวไม่ใช่เราไปเจอไปสัมผัสความยากไร้ปัญหาจริงๆเป็นนโยบายของท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านมีจิตใจมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นจริงๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ มี ผู้เข้ามาร่วมด้วยอยากจะเสนอแนะอะไรไหมครับ
เรียนท่านประธานกรรมการบจธ.ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการต่างๆและแขก นะครับผมสุจินต์ ผสมมิตร ท่านกรรมการ แล้วก็ประชาสัมพันธ์และติดตามบจธ บจธคืออะไรท่านสงสัยแล้วมีประโยชน์อย่างไรที่มาวันนี้นะครับบจธคือตั้งมาตามพระราชกฤษฎีกาเมื่อปี 45 54 นะครับ แล้วก็ เรียกสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน นะครับสังกัดขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี ภายใต้การกำกับดูแลของท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและก็มีท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานเป็นประธานกรรมการบอร์ดบริหารนะครับวัตถุประสงค์ของที่ตั้งจะตั้งธนาคารที่ดินนี้เพื่อคืนสิทธิอันชอบธรรมให้กับประชาชนที่ยากไร้คนที่ไปจำนองที่ดินและโดนธนาคารยึดนะสู่การบังคับคดีหรือ ระบบนอกระบบไปจำนองคนที่ในทุนที่นั่นแล้วก็ยึดที่ไปบจธก็ไปจะเอาที่ดินคืนมาแล้วก็จะมาให้กับแจกจ่ายให้กับคนที่ยากไร้เจ้าของสิทธิที่ นั้นๆและที่ดินนี้ก็เป็นที่โฉนดด้วยแล้ววัตถุประสงค์ในการเดินสายในการที่ท่านประธานบอร์ดเนี่ยไปทั่วประเทศทุกจังหวัดเนี่ยความมุ่งมั่นในการที่จะกระจายข่าวกระจายความรู้ภารกิจของบจธที่เป็นเหมือนกับสะพานบุญเป็นองค์กรที่ไม่มีผลกำไรใดๆทั้งสิ้นเป็นงบประมาณของรัฐภายใต้กำกับการดูแลของท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีท่านมีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ ติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อจะให้ราษฎรที่ยากไร้ที่สูญเสียสิทธิที่ดินทำกินเนี่ยได้มีที่ดินอย่างแท้จริงและท่านเศร้าสลดใจที่ว่าประเทศไทยเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ 60-70% ที่ดินเป็นของนายทุนทั้งหมดแล้วก็เช่าที่ดินตัวเองทำกินในหลายจังหวัดที่เราไปเห็นมาดังนั้นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ก็กำชับมาที่ท่านประธานบอร์ดบอกว่าต้องเดินสายกำชับแล้วก็ให้คืนสิทธิที่ดินเนี่ยให้กับคนที่ยากไร้จริงๆนะครับคนที่สูญเสียสิทธิ์ไปนะครับแล้วก็มาทำเกษตรกรรมเท่านั้นภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้คือสอดคล้องนะครับอย่างที่ท่าน ผู้อำนวยการศรีชาได้พูดไปนะครับตอนนี้ครับก็ที่จะมาที่สมุทรสาครนี่ก็เป็นที่อบอุ่นใจแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเยอะนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณสมเกียรติมี